สบายดีพี่น้อง มาเล่นนำนางหล้าเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นปลูกผักสวนครัวเพิ่น
โอ้ย ออกเด้อ คนนี้นี่ผักข่อยหันมุ่นเบิด หักเบิด หยังกะ
เพิ่นบงอันนี้ บงผักกาดบ่นี่ค่ะ ผักกาด ผักหอมเปรย์ สบายดีพี่น้องแน่
เนี่ย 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 สบายดีพี่น้อง เจ้าบ่หนาวแท้บ่ ทางเจ้าก็หนาวอยู่บ่เนาะ ทางพุ่นน่ะเนาะ หนาวเลย เออ
หนาวอีหลี แล้วข่อยขี่รถมาแล้วข่อยยังหนาว ไปเล่นนำนางคิง โอ้ย หนาวจอกๆ เลย
เออ ทางพุ่นยังหนาว
นะ ผักบวบเพิ่นสิได้กินอะไร สิได้มาขอเพิ่นได้กินหมากบวบนี่ หมากบวบ หมากตำลิน หมากน้อยเพิ่นปลูก แน่ หมากถั่วมันก็จะขึ้นค้างเลยเด้นี่ โอ้ หมากเล่นก็งามเลย โอ้
ต้องเพิ่นพูดบ่พอเพิ่นนะ
เออ เอาค้างใส่แล้วทางเฮือนก็ได้ อันนี้หมากแตง หมากอึบ่ หมากอึ เออ หมากอึ
แตงนี่มันหมดงามก็หมดเด่นไผ่แหละ หาไป
บงผักกาด ผักกาด หมากเล่น เอ้ย ผักหอมป้อมเพิ่นงาม ข่อยสิได้เอามาไว้ใส่แจ่วก่อน อยู่เฮือนข่อยยังหมดแต่แลนั่งแต่เท่าปีโป้ได้
เออ นั่นแล้ว นี่คือกันไก่
ควัด
ทำบ่ขยายออกนี่ชักกินเบิด
รถยังบ่ได้เกิดอยู่สิได้ซะ ลกเอาก่อน ลกมาไว้ใส่แจ่วก่อน เบิ่งเพิ่นเหยียบหมุ่นหมดแล้ว นางน้ำตาลเหยียบเมื่อกี้นี่
หมุ่นหมด ผักหอมก็หักเบิด
หมุ่นหมดแล้วนี่
เด็ดออกไปแบบนั้น ผักบัวก็เขาหัก เขาเหยียบหมุ่นเบิด ไก่ ไก่ ไก่เห็ดเขาก็เห็ดนำไก่
เอาไก่บินเข้ามาบ่
เออ มันก็เข้าทางนั้นเด้ เข้าทางนั้นเด้ ทางเขา
เออ มันเข้าทางเบื้องนั้นบ่
เข้าทางหมองเขาเข้า
พอแล้ว
เลือดน่ะแหละ
ให้เติบ เอาเลือกขี้เหงื่อออกให้แม่เนี่ย แล้วล้างให้แม่เนี่ย มาใส่ป่นใส่แจ่ว ซื้อบักมี่มาสู่นางหล้ากินพี่น้อง ซื้อบักมี่ ข้าวโขบ มันเผา จะเมือให้ทะเบิ่นแน่ มักแต่จะได้มันเผานะ สั่งอีแม่ซื้อมันเผามากินแน่เด้อ ลูกชายเขาอยู่เฮือน เมือให้เพิ่นแล้วก็มาแบ่งให้น้องเพิ่นกินแน่ ทางนั้นก็ให้ได้กิน ทางนี้ก็ได้กิน ลูกก็เสร็จในใด มีหยังก็อยากซื้อมาสู่ลูกกิน แม่หมอนก็ได้ ฮักหมดทุกคน มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินหมากมี่ กินมันเผา บ่มี บ่มีปาดมันเผากิน ซื้อมังมี่รัก12
คุณแม่ ชื่อมาถวายแด่บัดนี้ถือ
ลูกสาวข่อยเอาห้างเผิงให้พี่น้อง
เนี่ย
ของหมักซ้ำนี่
มาอะไรเธอเลยลืมพี่น้องเอ้ยข้าวเวียกเราลืม
ว้า ข่อยแห้งหมักแล้วดีนะ
แบบมือแบบลืมแบบมันจำก็ลืม
ห้างเผิงแล้วห้างมิ่มเนี่ย
ทั้งเถิง หวานเลยนะ
ขักเลย
อ่ะพี่น้องเอ้ยมากินหมักแม่หมักตองกันเด้อจ้า
ขักเลย นะกินห้างเผิง
เดือไอ้พี่น้องเอ้ยหยุดว่าสองเมียกินจนห่อแหบ ได้หรอ <laughs> ก็อย่าไปหยุดนะ
กินอันนี้เขาแหบ มันหวานสิ
อืม
ของหมักคนละเนี่ยแซ่บพี่น้องเอ้ย
มาไปลืมถ้าเรียกเราไปลืมมันจะหายฮะ
ไปหานางขีงมาแล้วก็บ่ได้มาแว่แม่เพิ่น ซื้อมังมี่ในรัก12ทางแว่บรรทัดนี่ห้าง
หวานเนี่ย
3 อัน 25,000
เอาอะไร ตี
เอา
มาหาเนี่ยหมักแล้ว นี่นางงามก็หมักแล้วหายไปแน่
มันเผาอย่างสิหวานอยู่ดอกมันแห้วเลย
ไม่แห้ง เฮ้ยยังไม่อ่ะ
คู่ชาพัน
ฉันน้องได้เดือนยัง
ใช้เขาจำมีบ่ให้แน่จักปั่นหนึ่ง
ไปเอาน้ำอาก่อน ต้องช่วยเราจะไปจี
ถ้ากินหวานเนาะเพิ่น กินบะหมี่นั่นกินกับข้าวแซ่บพี่น้อง น่าจะควันน้อยหนึ่งอย่าง แซ่บหวานหวานบะหมี่นะ หวานเลย ฮัลโหล ฮัลโหลให้เด้ฮัลโหล เออ เรากินกระดาษแล้ว กินอันนี้แล้ว ของหมัก <laughs> เพิ่งยังมาตัวหน่อยแต่ ห้างเม่มบ่ อ้าว กินบ่ แซ่บ เอาเมื่อให้ลูกชายขออันนึงนะนี่ ผมกินกับข้าวเพิ่นมากินกับข้าวได้ถ้าเบิ้ลก็ได้นี่นะ เมื่อก็กินกับข้าวแล้วเอาเมื่ออันนึงให้เพิ่น ซื้อ3 อัน 25,000 กีบ 45 บาทพี่น้องเอ้ย เขาขายอัน20 บาท กิน ขี้งวนมันน่ะแห้งหวาน อ้าว เออถ้านี่มักกินอันนี้เนาะเจ้าก็ได้ มักกินห้างเผิงเนาะ เอ้ยมาไปหึงเนี่ย
โอเค
ฮะ นางหลาเพิ่นไป
สบายดีไหมพี่น้อง
เอาอัน
วันนี้ ต้นแหน่จักหน่อยเนาะ
เพิ่น ไปเอาของกินเนื้อนาเพิ่นมากินเพิ่นบ่ทันกินข้าว
อันนี้ข้าวเที่ยงเอาพี่น้องที่อยากคนเนาะกินข้าวกันเนาะกินข้าวหวานพร้อมกินข้าวข้าวพร้อมพี่น้องเอ้ยพร้อมกันเลย
อืม
อืม
ผัวจะไปซักเบิดมากิน
<laughs> ไม่ให้กล้องเลย
มากินบ่
อืม
เพิ่นมักกินหั่งอ่ะเนี่ย
หมักไว้
อ้าว
หมักไว้น้ำหวานค่ะ
มักกินหวานบ่กินหมักมี่นะกินหมักมี่นะบ่มักบ่
แล้วคำเห็นตัวนั้นแล้วก็
หมักมี่เขาบ่กิน คนหลายๆในวัดเนาะ
อืม เอาว่าเช้าแอร์จะสิลงโมงลงทานอยู่บ่ ลงถ่ายลงกับบันลงร่างเนาะ มันบ่าย2 โมง 3 โมงอยู่ไปเลยแล้วเรียกกันบ่
กองข้าว
มือเด้อจะไปเอาเขาบอก
อืม
มืออื่นจะไปเอาเด้อเข้าน่ะ
อืม
เอามันเข้าไปซื้อให้บ่
บอกมันหลายอ่ะ
มันหลาย
อืม แต่ว่ากสิพักบ่นี่
อืม กินได้ไหมข้าว
เห็นไหม กินแล้ว
มันเมื่อยมันผักแล้วเนาะ
เออบุญอยู่เนาะเออ
อืม มึงบ่ฮู้ว่าดอกผู้หญิงสีเข่ามันเมื่อยยกกระสอบเข่า ไอ้สิไหว มันเมื่อยมันก็อยากพักเลย
น้ำหน่อยมัน ไม่เห็นแทนเนาะ ผู้ชายเนาะ
แห้งผู้หญิงสีเข่ายกสอบเข่าสอบเข่ามันไม่ง่าย ใช่สิเฮ็ดได้ห้องสีสาวนาง
บ่
แม่มอบให้เรา
อืม
แล้วสีเขาแล้วเอาเขาแล้วขายเขาขายทำเองพวกสีแล้วได้น่ะ
นั่นบ่
พอแม่มอบไปแล้วนะพวกคิดแล้วได้น่ะ
อ๋อ
สีเขาน่ะน้องไม่ได้เกี่ยวนะ เราเห็นเองเราเหรอ
ลมพัดรถเขาแข็งๆ อ่ะเขาหน่อย ไม่ได้
อันนี้ครัวซีด
อันเดียวกันอันขวดซิ
ลาบบ่
มาจบ
ถามนางแอมมึงกินข้าวบ่กินแล้วลาบซีดเถอะนะ
อันนี้เรานอนอยู่พี่เนาะ แต่เก่าแม่จะยาโชว์ก็นอนเลยนอนมึงนี้
ได้ เอาให้นอนพี่มาให้เมื่อ
อืม อืม
มันมีคนเด้น่ะ
เออ
เงาเลยว่ะ
อืม
เอาพีลงแล้วก็เย็นสบายนะ มันมีคนมาถึงไพ่นี่ยังบ่
อืมแล้ว
กลางคืนนะ
สองหมื่นสองคนยามมือยามคืน จะมือแรกแล้วเราสิ้นใจ
มา เอาศพลงในนี่นะเฮือนเป่าจะมีคนมาหลินบ่
เมื่อ
มาหลินไพ่นะ
อืม เรามาเรื่องของอื่น
ร้านมางันเฮือนเป่านะ
มันเย็นมันเย็นเลย
เย็นซ้ำท้าย
เฮือนเย็น
อยู่บ้านนี่เนาะเด็กเนาะกลางคืนซ้ำท้ายเนาะ
เฮือนเย็น
มันจะมุ่นเรื่องอัน เล่นเรื่องเงินเรื่องคำพวก
เงินขาหัวแล้วแหละ เราก็จะได้ล้านอยู่แล้วพนักงานตาย จักปีจักปี เราก็ไล่ตามนั่นมาแล้ว เดือนเท่าไร2 ล้านนอดบ่เงินเดือนละ2 ล้านปลายบ่ เขาก็ไล่ตามเงินเดือนหั่นแหละ
อ๋อจ้ะ นี่แม่
สบายดีกล้องนะเป็นนั่งใส่กล้องนะฮะ
ลืมแล้ว
อันเด็กตั้งอยู่ฮะ
เขาหน้าที่ละลืมแล้ว
ใส่
อืม
สวัสดีพี่น้อง
ใส่ เราก็นั่งลงแล้วว่าคนจะเห็นยืนได้จะเห็น
อ่ะ
โอ้ยเฮ้ยมันคืองามแท้
เรียนร้านนะมา
ได้มาจะใส่
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
บริชื่อสบายดีพี่น้อง
อ่ะ
มาแต่เพื่อนป้าแก้ว
อืมคืองามทักไงเนี่ย
ร้านน่ะมันเคยให้
อืม
มาแต่เฮือนเอื้อยเพิ่น
อืมไม่บอกเขา กินข้าวก่อนจะกินหมังมี่ ไม่กินข้าวเที่ยง
เพิ่นสอนว่าไง
กินแล้ว
เราต้องจะกินอยู่เนาะ <laughs> อยู่บนครัว จะนั่งกินนั่งกินไม่อยากเลย อืม
คลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อหมักมี่มันผอกมันเผามาสู่ลูกกินมาสู่นางหลากินเพิ่นก็ได้ห้างเพิ่งให้แม่นี่แหละ
บายพี่น้อง
กินแซ่บโอเคบาย
บายน้อง
โอเคบายหนา